ดูนะเดี๋ยวสอยให้ดูเรื่อยๆนะ สำหรับบางๆนะครับสำหรับบางๆกดเข้าไป กด กดไปเลยนี่เห็นไหมครับบางๆนี่ ออกมาบางๆเลยเนี่ย บาง อันนี้ด้านข้างนะด้านข้าง นะครับนี่เปลือกมันนะเอาเปลือกหันข้างไว้นะครับแล้วก็สอย ไม่ได้สอย ใส่เข้าไป อ่าเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเราดูแล้วมันบางได้อีกก็เอาให้บางที่สุดนะครับเพื่อเอาเส้นให้มันใช้ได้ อ่าสมมติว่ามันหนาไปเราก็ปรับนิดนึง ปรับตรงตูดมันนะ อันนี้ อืม เห็นไหม อ่าเดี๋ยวจะรูดไปเรื่อยๆนะครับ ง่ายไหมอ่ารูดออกทิ้งไปเลย เนี่ย อ่าง่ายกว่า ไอ้มีด แต่มันก็จะเสียเยอะกว่ามีดถ้ามีดอ่ะมันจะ เสียน้อยกว่า นะครับ อ่าปิวไปแล้ว อ่าเนี่ย บางลงจนจนเหลืออันเล็กละ ครับไล่ไปเรื่อยๆ เนี่ยดันเข้าไปนะดันเข้าไปเนี่ย ดันเข้าไปปุ๊บดึงดึงคู่กันแต่อย่าให้เนี้ยโลยกยกยกโด่งยกโด่งเนี้ย ไม่ได้ให้พยายามกดลงไว้ นะเวลาจับก็คือตรงเนี้ยให้ให้มันกดลงล่างไว้แล้วก็ดึงดึงออกเลย เนี่ย อ่าเนี่ย ก็จะได้แล้วเนี่ยเอามาใช้ได้ บางๆนะครับถ้ายังบางกดแล้วบางไม่พอ มันก็มีอีกก็คือว่า เวลาตอนที่เราใส่ไปในร่องเนี้ย ใส่ไปในร่องเนี้ย กดลงไปนิดนึง ถ้าเราเอาแบบบางมากๆเลยนะ โผล่มานิดเดียวอันนี้กดลงไปเลยกดกดหัวลงไปเหมือน เหมือนจิกอะจิกจิกเข้าใส่ใบมีดอะจิกเข้าไปอะ ปึ๊บแล้วก็ดึงออกนะครับเนี่ย สมมุติว่ามันบางมากๆเลยนะ เนี่ยเราก็จิกหัวไปอ่ามันก็จะถอยออกมาได้แล้วก็ดึงเหมือนเดิม เนี่ยเห็นไหมครับ อันเดียวนี่ ได้ยี่สิบเอ็ดเส้น